แม่นุ่นพาน้องเพลงพิณออกงาน แม่นุ่นให้ข้อคิดที่ดีๆ มากเลยสำหรับลูก ปลูกฝังตั้งแต่เด็ก สร้างรากฐาน สร้างทักษะชีวิตที่ดี ผ่านการเป็นแบบอย่างที่ดี ขอพื้นที่เล็กๆ เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้เขาได้เรียนรู้ เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ไม่ว่าจะเป็นวันนี้ วันหน้า หรือวันไหน ขอแค่เราทำมันให้ดีที่สุด เชื่อเสมอว่าสักวันมันจะเป็นวันของเขาได้เต็มร้อย ผ่านไปอีกวันค่ะ ที่น้องเพลงพิณได้มาเปิดประสบการณ์ มาทำในสิ่งที่ชอบ มาเห็นมาเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ขอบคุณลุงเอที่ให้โอกาสน้องได้ขึ้นเวทีโชว์สุดอลังการในทุกๆ ครั้ง พร้อมแม่นุ่นพ่อเบส ขอบคุณพี่ๆ แม่ๆ F C ที่รักและเอ็นดูน้อง กำลังใจอันล้นหลามคือพลังที่ยิ่งใหญ่ ทำให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้เฉิดฉาย แม้จะเกินความคาดหมาย เกินที่จะควบคุมไปบ้าง แต่ก็ขอให้เข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติของเด็กนะคะ นุ่นเบสสัญญาว่าจะดูแลและสอนน้องให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เพื่อแม่แม่ F C จะได้เห็นความน่ารักของน้อง ความสามารถของน้อง ตอนนี้ขอพื้นที่ให้น้องได้เรียนรู้และเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ฝากพี่ๆ แม่ๆ เมตตาน้องด้วยนะคะ น้องเพลงพิณ สองขวบ เจ็ด เดือน